สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋า มาพี่น้อง มื้อนี้พามากินส้ม อันท้องเสียค่ะพี่น้องจ๋า แฮ่งเสียแฮ่งอยากส้ม ก็เลยว่ากินซะ รู้โตเลยว่าถ้ากินเข้าไปนี่ยิ่งสิเสียหนักกว่าเก่า แต่ว่าก็มันอดบ่ได้พี่น้อง มันอยาก มันอยากอีหลี มันทรมานใจ กินซะ กินให้มันหนำใจ มันเสียหนักกว่าเก่า กินด้วยกันนะคะพี่น้องจ๋า อื้อหือ น้ำจิ้มจุ๊ยๆ เลยพี่น้อง น้ำลายแตก อร่อย มากินนำกันค่ะพี่น้องจ๋า หนักแฮง ใส่พริกมาหน่อยโพดเผ็ด อาจจะใส่มาแบบเยอะๆ เลยพี่น้องจ๋า อันนี้เยอะบ่พอ ท้องเสียเบิดมื้อเบิดคืน มื้อนี้เบาลง ส้ม มื้อนี้เบาลง แต่ว่าอยากส้ม คันเบาลงแล้วอยากส้ม คันกินเนี่ยก็คือแบบต่อเลยพี่น้อง แต่ว่าก็เป็นไงเป็นกัน มันอยาก มันอดบ่ได้ แซ่บเด้อค่ะ แซ่บแซ่บ เสียงเดียว แต่ว่าใส่พริกหน่อย เพราะว่าเผ็ด ซื้อพริกป่นมา แล้วเบิ่งแบบลักษณะเป็นตาเผ็ดดีก็เลยบ่ใส่หลาย ถ้าบ่ใส่หลายก็ช้อนแกงครึ่ง ก็คิดว่าเผ็ดดีแล้ว มากินเบิ่งแล้วบ่เผ็ดพี่น้อง อาจจะใส่มาจักสามช้อนก็ได้ เอาแบบจวดๆ ไปเลยค่ะ จวดๆ ไปเลย คำใหญ่ๆ ไปเลย แบบนี้ไปเลยค่ะ สะใจพี่น้อง หวานตาลนิดหน่อย แซ่บแฮง พี่น้องจ๋า มีแต่หน่วยใหญ่ๆ มื้อนั้น หอมๆ ไข่เหี่ยวพี่น้อง มีอมนิ้วด้วยนะ แซ่บสุดพี่น้องจ้า หัวหอมซอยมาหลายอยู่เบิดล่ะ กินสามคำหนึ่ง หาเรื่องใส่เจ้าของอีกแล้วเด้อพี่น้องจ้า ท้องยังบ่ทันหายอยู่ ข้าวกินบ่ได้ ได้กินอาหารบ่ได้พี่น้อง ผะอืดผะอม แต่เห็นส้มนี่บ่ได้ น้ำลายไหล น้ำลายย้อยปอกๆ เลย เจ็บท้องขึ้นมาอีกแล้วพี่น้องจ้า อีกจักสองสามคำก็พอเนาะ รู้สึกว่าแสบท้องจี๊ดๆ เลย โอ้ย สังกะยานี่ก็มึนเติบอยู่พี่น้อง เจ็บท้อง ถ่ายเบิดคืนจนขาอ่อนเมื่อย จะมากินส้มใส่ต่ออยู่ แซ่บ แซ่บเสยพี่น้องจ้ะ เออเนาะพี่น้อง แสบท้องจี๊ดๆ มาก แต่ว่า ว่าพอบ่ก็บ่พออีหลีหรอกค่ะ แล้วเราก็มากินอีก กินไปกินมากินมากินไป สิเจ็บท้องขึ้นมาอีก แต่นี่ก็รู้สึกแบบแสบท้องจี๊ดๆ ขึ้นมาแล้ว ก็เลยแบบพอสักพักเบรกจักหน่อยมากินต่อค่ะพี่น้องจ้า ไปแล้วค่ะพี่น้องจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ